คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับผมมาเราก็อยู่กับเกมอัพแปะนะครับทุกคนนะรอบนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบ สายทุนน้อยนั่นเองนะครับทุนสองร้อยนะครับนะแต่ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะครับช่วงระหว่างเล่นนะครับทุกคนนะผมจะขึ้นให้มาให้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนนะหากว่าใครไม่อยากพลาดนะครับว่าตัวเองได้หรือไม่ได้ก็ดูให้จบคลิปนะครับนะห้ามกดข้ามกดอะไรนะครับทุกคนดูให้จบเลยเพราะว่ามันจะขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้มาเรื่อยๆไงว่าใครได้บ้างใครได้บ้างนะครับผมจะแจกทั้งหมดสิบห้ารางวัลนั่นเองนะครับทุกคนนะหากว่าอยากพลาดก็ดูให้ครบนะครับทุกคนนะแล้วก็เหมือนเดิมครับกลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่ม Lucky Time คือกลุ่มนะครับคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มพูดคุยประมาณนี้เลยนะครับนะบอกเลยเข้ากลุ่มแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะหากว่าเข้ากลุ่มนะครับไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนผมปักหมุดไว้แล้วเด้อ มา อย่างที่บอกไปนะครับทุนสองร้อยเด้อ เดี๋ยวเราก็ มาจัดเลยนะครับนะ มีท่านผู้ชมขอมาไงว่าเล่นแบบทุนน้อยหน่อยนะครับนะ เออขอมาเราก็ต้องทำให้นะครับนะ ในเมื่อท่านผู้ชมขอมาแล้วเด้อ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้เรื่อยๆนะครับนะ ทั้งหมดสิบห้ารางวัลนะครับนะ ปกติผมจะแจกสิบรางวัลใช่ปะ เออแต่รอบนี้ผมจะเพิ่มเป็นสิบห้ารางวัลนะครับนะ โอ้โหไม้แรกตกดำว่ะ ไม้แรกตกดำว่ะเฮ้ย อ่ะต่อไม้ที่สองเลยแล้วกันเนาะ กดไปครับกดไปครับ ว่าไงสิบสี่ อ่ะอีกสักนิดไป เอออ่ะอีกสักสิบสี่สิบสี่ไป <laughs> โอเค มามาลุ้นให้ได้ทุนคืนก่อนนะ <laughs> ไม้แรกเนี่ย ไม้เพราะว่าซื้อไปไม้แรกไงไม้แรกตกดำเลยใช่ป่ะเออนี่ไม้ที่สองเออไม้ที่สองนะ อุ้ยมาสวยเอ เอแถวแรกสิบเอโอ้โหเอแถวแรก เอแถวแรกลงครับชิงฉับไหมโอ้โห scatter โอ้โหนิดเดียวครับ scatter สามตัวไม่ลงไม้ครบว่ะ มาอือหือ อ้าวเงียบทั้งนั้นทุกคนนะ จ่ายมาแบบชุดเดียวแล้วก็เงียบไปเลย โอ้โห เฮ้ยขอสักร้อยคืนก่อนก็ได้เออ ยังแบบเราพอแบบจะได้ซื้อต่อไงทุกคนนะ <laughs> ให้ทุนคืนหน่อยก็ดีนะฮะ ได้มากได้น้อยก็ดีกว่าเสียทุกคนนะ อืม ปลาทองโอ้โหปลาทอง ปลาทองไม่รู้เฮ้ยปลาทองไหลอยู่ปลาทองไหลอยู่ อ่างเปาไหมเอ้ย โอ้โหทุกคน scatter อีกแล้ว scatter สามตัวอีกแล้ว อ้าวโหไม่มาให้ครบวะ โอ้ยสุดท้ายเหรอสุดท้ายสุดท้ายว่าไงจ่ายบอจ่ายบอจ่ายบอ เฮ้ยจบนะครับทุกคนนะ มาที่สองได้มาสองสามสองนะครับกำไรร้อยสามสองอ่ะตอนนี้เราได้ทุนคืนละ เดี๋ยวพอเพิ่ม bet นะเป็น bet สี่ว่าจะซื้อ bet สี่เลยนะครับทุกคนมา ไม้แรกตกดำไม้ที่สองรอดมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูไม้ที่สามกันนะครับนะ สำหรับใครที่ได้รางวัลนะก็ แต่ว่ากันได้คลิปนะครับนะ ผมจะขึ้นมาให้เรื่อยๆนะครับนะถ้าไม่อยากพลาดว่าใครตัวเองได้หรือไม่ได้นะ <laughs> จัดไป สิบสองคูณสิบหกไปรอบนี้ไป สิบหกไหม สิบสี่ดี สิบหกไหม เออสิบหกไหมเออสิบหกไหม ไหมไหม <laughs> มาเริ่มกันครับทุกคนไม้ที่สามนะครับนะ ไม้ที่สามนะครับเดี๋ยวมาดูกันไม้ที่สามนะครับ เอ้ย อ่า โอ้โหเงียบว่ะ มาโดย มามาหน่อยโอ้โหเต็มกระเพงเต็มกระเพงอ่ะเขาเรียกเต็มกระเพงเจเออฮือวายอย่างช่วยวายอย่างช่วยมาอีกเลยห้าร้อยหกสิบสาม อือหือมาไหลไป ไหลไปเอว่าไงเออเจไหลอยู่เอว่าไงพี่น้อง <laughs> มาว่ะเฮ้ยไม้นี้มันมาว่ะเฮ้ย อู้ โอ้ยพันห้า ไอ้อาไง ปั๊บปั๊บปูริเย่ปั๊บปั๊บโอ้โหเค อืม อะไรโหยขอหน่อย อ่ะ ประทัดกับเจเนาะปะเจปะเจปะเจ อีกสองหมุนนะครับ อ่าแถวสองอ่ะแถวสองอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้แถวสองอ่ะประทัดอ่ะ จบนะครับได้มาหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กำไรเท่าไหร่วะกำไรพันห้านะทุกคนนะโอ้โห นึกว่าจะ เงียบๆนะทุกคนอ่ะผมขอ ปัดเศษสักนิดแล้วกันนะครับทุกคนเนาะ ไปไปสิบไปเลยครับปัดเศษไป เออประทัด เออ อ่ะโอเคฮะได้แล้ว <laughs> ปัดเศษเริ่มเข้า ก็สรุปนะครับทุกคนกำเอ่อทุนเราพามาที่สองร้อยนะได้มาทั้งหมด พันเจ็ดร้อย กำไร พันห้าร้อย นะครับอ่ะก็ สิบห้าคนพอดีนะครับนะทุกคนก็แจกสิบห้าคนนะครับนะสิบห้ารางวัลนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่มีรายชื่อที่ขึ้นมาให้ระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยนะก็หรือว่าที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะฮะทุกคนนะก็อย่าลืมนะครับแคป นะหลักฐานมาด้วยนะว่าตัวเองได้นะครับนะแล้วก็ส่งมาในรายละเอียดของผมได้เลยนะครับผมนะรายละเอียดก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับกดเข้าไปก็แล้วก็กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับดูนะแล้วก็ส่งหลักฐานมาให้ผมนะครับนะ ให้ให้เวลานะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะก่อนเที่ยงนะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงหรือไม่ก็ก่อนเที่ยงแหละอะ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับทุกคนนะต้องส่งหลักฐานมานะครับนะไม่งั้นผมตัดสิทธิ์ทันทีนะครับทุกคนนะก็ สำหรับใครที่ได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกคนนะและก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ที่ไม่ได้รอบนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้รอรอบหน้านะครับทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ เอ่อ คอยติดตามผมนะครับนะคอยแบบเออคอยดูคอยคอมเมนต์ให้ผมนะที่ติดตามผมที่เป็น เอฟ ซี ผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับก็ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับทุกคนก็ จะปั่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับให้เข้าให้ถึง หนึ่งพัน ซับแสนซับไปเลยนะครับทุกคนนะก็ ขอทุกคนนะเออขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมอยู่ได้ก็เพราะทุกคนนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนนะก็ ขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนนะก็คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวไว้ร่วมกิจกรรมรอบหน้านะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ไปละ